สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ประจำวันเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับลงวันที่ผิดนะที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีนิยมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาเรามาชมกันเลยเนาะ ห้านะครับกับหกนะเด่นนะ ห้า ห้ากับหก ห้าหก จับคู่กับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ห้าเก้าเก้าห้า หกเก้าเก้าหก ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หก ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หกหนึ่งหนึ่งหก ห้าสองสองห้า หกสองสองหก ห้าสามสามห้า หกสามสามหกครับ โอเคตามนี้นะครับ เราเน้นที่ข้างบนตามเคยนะครับตรงนี้นะครับ เด่นนะครับอ่าครับ ครอบหน้าจอครับ โอเค โอเคครับตามนี้เลยนะครับอ่ะจดเอาคราวนี้ ครับโอเคนะ ห้ากับหกนะครับ ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า อืม ตัวเล็กนิดเดียวนะยุงเดี๋ยวก็มากวน จดไปนะครับจดไปนะเดี๋ยวตบยุงก่อน ยุงมันมากวนสมาธิ จดไปครับตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเราเน้นตรงนี้ ครับ วินตรงนี้รูดวิ่งตรงนี้นะครับเน้นที่ห้านี้นะครับ คือนะจากนี้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 